วันที่ 13 ตุลาคม 2565 เวลา 7:29 นาทีเทศบาลเมืองเขาสามยอด ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลเขาสามยอด จัดพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนางสายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และประชาชนในตำบลเขาสามยอด ร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยมีกิจกรรมพิธีสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ถวายผ้าไตร ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์จำนวน 10 รูป รวมทั้งถวายสักการะเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร์